เรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นมุมมืดของญี่ปุ่นกับหนึ่งในสถานที่ที่รู้ๆกันแล้วว่ามันมีแต่ก็แกล้งทำเป็นว่ามันไม่มีกันนะครับนั่นก็คือโรงน้ำชาโบราณนั่นเองสถานที่ที่ไม่ได้ขายมัทฉะร้อนๆหรือชานมไข่มุกเย็นๆกันนะครับแต่ว่าขายน้ำอย่างอื่นที่จะมาสนองความกระหายได้เหมือนกันนะฮะคงจะเข้าใจนะว่าหมายถึงอะไร ซึ่งเมื่อเราอยู่กับประวัติศาสตร์จังไรที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนแบบนี้นะครับก็แน่นอนว่าเพื่อนๆกำลังอยู่กับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นะครับที่ถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราได้ด้วยเด้อและแอดก็ยังมี TikTok อีกด้วยนะครับ FNDiary_admin โอเคเรามาเริ่มกันเลย คือโรงน้ำชาดังกล่าวที่อาจจะพูดถึงนะครับเอาจริงๆมันก็มีน้ำชาขายนั่นแหละแต่ถ้าว่าจุดประสงค์หลักๆของโรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เอาไว้ขายน้ำชาจริงๆแต่มันเอาไว้ขาย host ญี่ปุ่นโบราณแทนครับคือถ้าใครยังไม่รู้จัก host เนี่ยมันจะเป็นวัฒนธรรมอันหนึ่งของชาวญี่ปุ่นนะครับที่เขาจะเอาไว้สนองหนุ่มสาวหรือว่าลุงลุงป้าป้าขี้เหงากันนะครับที่คนเหล่านั้นเนี่ยจะไปยังที่แห่งนี้แล้วก็ไปหาวัยรุ่นน่ารักที่เรียกว่า host เนี่ยมาบริการเอาใจฮะหลังจากนั้นก็จ่ายค่า drink ให้หูฉี่ไปแล้ว host ทั้งหลายแหละก็จะ entertain ให้เริงรมย์มากขึ้นอีก ซึ่งถ้า host คนไหนบริการแขกได้ถูกใจนะครับลูกค้าก็จะสั่งน้ำเพิ่มแล้ว host คนนั้นเนี่ยก็จะได้ตังค์เยอะแยะเลยตามมาด้วยการเลื่อนขั้นอันดับ ranking จนกลายเป็น super host อย่างนั้นนะครับ แต่สิ่งที่เขาว่ากันว่ามันจะไม่มีเลยใน host กับลูกค้านะครับก็คือการที่ host คนไหนเนี่ยจะแลกเบอร์โทรศัพท์กับลูกค้าแล้วก็ออกไปกินตับกันหลังเลิกงานเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งต้องห้ามที่ถูกระบุอยู่ในกฎนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครแหกกฎหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆก็คือถ้าหากเราย้อนกลับไปในสมัยเอโดะของญี่ปุ่นโบราณเนี่ย host โบราณของเขานะครับจะแซ่บมากกว่านี้เยอะที่ก็จะไม่ได้ขายแค่น้ำชาด้วยนะแต่จะว่าจะขายบางสิ่งที่บางประเทศบอกไม่มีไม่มีไม่มีแต่จริงๆก็รู้ๆกันว่ามีอยู่นั่นแหละโดยคนที่เขาทำอาชีพนี้นะครับเขาก็จะเรียกกันว่าเด็กขายน้ำชาหรือว่า host โบราณเนี่ยแหละครับซึ่งก็จะมีทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเลยที่ถ้าหากยุคนั้นนะครับผู้หญิงคนไหนคิดจะมาทำอาชีพ host โบราณเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายในทุกท้องที่เลยครับแต่กลับกันฮะถ้าหากชายงามคนไหนอยากจะมาทำอาชีพเป็นนักขายน้ำแก้กระหายแล้วก็มันจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายฮะแต่อย่างที่รู้ๆกันเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาก็ทำเป็นตีมึนแล้วก็บอกว่าไม่มีไม่มีไม่มีบ้านเราเป็นเมืองพุทธนั่นแหละซึ่งก็ขอแปะคำว่าไอ้เมืองพุทธนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะมีเรื่องแซ่บๆภายหลัง เอาเป็นว่าเราก็กลับมาที่เรื่องของโรงน้ำชากันก่อนดีกว่าที่ว่ากันว่าในสมัยเอโดะโบราณนะครับมันจะมีเปิดอยู่ทุกที่ทั่วมุมถนนเลยที่แต่ละโรงนะครับก็จะมีทั้งเด็กชายขายน้ำแล้วก็เด็กผู้หญิงขายน้ำอยู่มาเสิร์ฟให้ผู้บ่าวผู้สาวได้กระหายกันเลือกชิมเต็มจำนวนแต่มันก็จะมีโรงน้ำชาบางส่วนเหมือนกันนะครับที่เขาก็จะมีเพียงแค่เมนูผู้บ่าวอ้อๆฮะ ซึ่งเราก็จะมาดูกันดีกว่าว่าผู้บ่าวแต่ละคนที่เขาจะมาเดบิวต์เป็นเด็กขายน้ำชานะครับเขาต้องทำยังไงบ้าง และวันๆเด็กเหล่านี้เนี่ยต้องมีหน้าที่อะไรบ้าง โดยเริ่มแรกนะครับมันก็ต้องมาจากการสมัครงานก่อนใช่ไหมที่ก็จะมีผู้ชายบางส่วนนั่นแหละเข้ามาสมัครงานเพราะอยากทำงานเป็นเด็กขายน้ำชาจริงๆ แต่ถ้าว่าเด็กส่วนใหญ่ที่เขาเข้ามาทำงานที่นี่นะครับจะถูกบังคับส่งเข้ามาโดยพ่อแม่ของเด็กเองนั่นแหละฮะเนื่องด้วยว่าความจนเป็นเหตุครับคือบางคนเนี่ยก็เอาลูกตัวเองมาใช้ขัดหนี้บางคนก็เอาลูกมาเป็นค้ำประกันเงินกู้บ้าง แล้วน้องๆหนูๆพวกนี้นะครับก็จะมีอายุต่ำๆตั้งแต่วัยรุ่นตอนต้นๆลงไปถึงยัง7 ขวบเลยก็มี ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่บ่อยก็ตามนะครับแต่มันก็มีเขียนอยู่ในบันทึก และหลังจากที่เด็กเหล่านี้ได้เข้ามานะครับทุกคนเนี่ยก็จะต้องเซ็นสัญญาทาสในการทำงานครับที่ก็มีอายุเฉลี่ยอยู่ประมาณ10 ปีนั่นแหละซึ่งตลอด10 ปีนี้นะครับพวกน้องๆหนูๆก็จะต้องเป็นตัวทำตังหาเงินให้พ่อแม่ฮะ ที่จะเยอะไม่เยอะก็ขึ้นอยู่กับว่าเด็กขายน้ำชาคนนั้นนะครับเขาจะงานดีขนาดไหนฮะซึ่งไอระยะเวลาสัญญาทาส10 ปีนี้เนี่ยมันก็เป็นระยะเวลาปกติของทาสเด็กในญี่ปุ่นยุคนั้นนะครับคือไม่ใช่ว่าจะมีแค่เด็กขายน้ำชาอย่างเดียวนะถ้าหากพ่อแม่เอาเด็กนี้ไปขัดหนี้กับคนที่ทำอาชีพอื่นอย่างเช่นว่าคนขายหมูขายผักอะไรนะครับลูกๆของเขาเนี่ยก็จะต้องไปฝึกงานเป็นเด็กร้านขายหมูหรือขายลูกอมตามสัญญานั่นแหละ หรืออาจจะต้องเป็นทาสจนกว่าพ่อแม่จะใช้หนี้หมดนะครับ โดยเด็กเหล่านี้เนี่ยถ้าหากเขาไม่ชอบเขาก็จะไม่สามารถหนีไปได้ด้วยนะเพราะว่าถ้าเขาหนีไปแล้วก็มันจะมีคนไปตามทวงหนี้ถึงบ้านเลยไม่ต่างอะไรกับยุคปัจจุบันเลยนะดังนั้นด้วยความที่เขาไม่อยากให้พ่อแม่ลำบากนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยก็จะต้องทนฝึกงานในโรงน้ำชาจนกระทั่งแก่กล้าเนี่ยแหละโดยตั้งแต่วันแรกที่พวกเขาได้เข้ามานะครับน้องหนูพวกนี้เนี่ยก็จะได้เรียนรู้ skill การฟังพูดอ่านเขียนเหมือนกับโรงเรียนข้างนอกทั่วไปเลยแต่ทว่าก็จะมีวิชาเลือกวิชาเสริมแถมเข้ามาด้วยที่ก็จะเป็นอย่างเช่นการแสดงการเอาใจลูกค้าแล้วก็ศิลปะยั่วยวนต่างๆฮะยกตัวอย่างเช่นวิชาการเล่นกลการรำพัดการร้องเพลงการแสดงละครเงาการฝึกให้คอแข็งดื่มเหล้ากับลูกค้าได้นานๆโดยไม่เมาเลยนะครับแต่ที่แปลกๆที่สุดก็มีคือมันมาจากบันทึกความประทับใจหนึ่งของซามูไรโบราณที่เขาก็ได้เข้าไปใช้บริการโรงน้ำชาแห่งนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าณโรงน้ำชาแห่งหนึ่งใกล้ๆกับย่านร้านขายดินเผานะฮะมันก็มีเด็กชายขายน้ำชาที่สามารถเขียนตัวอักษรภาษาจีนได้ด้วยการพ่นน้ำออกจากปากเขาครับนี่เด็กหรือรูปปั้นเนี่ย แต่ skill ที่กล่าวว่าเด็กขายน้ำชาส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับเขาอยากจะ master กันก็คือ skill การเล่นชามิเซนฮะหรือว่าเครื่องดีดสามสายนั่นเองที่มันจะเป็นเหมือนกับกีตาร์ของชาวญี่ปุ่นนั่นแหละซึ่งอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าถ้าหากชายคนไหนเล่นกีตาร์หรือว่าเล่นดนตรีเป็นเนี่ยก็มักจะได้แต้มคูณ2จากผู้สาวขึ้นไปอีกใช่ไหมชามิเซนนะครับก็เช่นเดียวกันเลยคือมันเป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้ใครเล่นแล้วนะครับก็จะดูมีเสน่ห์ขึ้นมามากเลยแล้วเสน่ห์ที่แอดว่านี่ก็จะหมายถึงเสน่ห์ความยั่วยวนด้วยนะครับ เพราะว่าชาวญี่ปุ่นโบราณนะครับเขาจะมองชามิเซนเป็นเครื่องดนตรีที่มันมีสื่อถึงสองแง่สองง่ามอ่ะคือเป็นความอีโรติกนะครับที่ว่ากันว่าเวลาเสียงแหลมๆที่มันออกมาจากสายดีดนะฮะมันจะไปกระทบกับโสตประสาทของคนแล้วก็ทำให้คนเนี่ยได้กระเซาอารมณ์จินตนาการไปถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่ในภายใต้เสื้อไหมอันสวยงามของคนเล่นกันเลยทีเดียวและยิ่งถ้าหากเอามันมาเล่นในโรงน้ำชาด้วยแล้วก็มันจะทำให้คนฟังนะครับได้เกิดความกระหายขึ้นอีกฮะที่ก็ทำให้เราเข้ามาสู่วิธีการที่ลูกค้าเขาจะเลือกเด็กขายน้ำชาไว้มาบริการตนเองนะครับซึ่งเมื่อก้าวเข้ามาก้าวแรกยังโรงน้ำชาเนี่ยพวกเขาก็จะได้ค้นพบกับโปสเตอร์เด็กขายน้ำชาต่างๆอย่างมากมายฮะเหมือนกับบาร์โฮสญี่ปุ่นในยุคนี้เลยที่จะแปะแล้วก็บอกว่าเด็กคนไหนชื่ออะไรแล้วก็รับบทบาทเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งบทบาทที่เด็กขายน้ำชาจะสามารถรับได้ในโรงน้ำชาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีอยู่3บทบาทก็คือรับบทเป็นชายรับบทเป็นหญิงหรือว่ารับบทเป็น Wakashu หรือผู้หนุ่มนะครับซึ่งเดี๋ยวแอดจะมาอธิบายว่าไอ้คำว่า Wakashu นี่มันคืออะไรนะเอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มกันกับคนที่รับบทเป็นผู้ชายก่อนซึ่งก็จะสามารถอธิบายง่ายๆเลยก็คือเด็กขายน้ำชาคนนั้นนะครับก็จะมาให้บริการลูกค้าในฐานะที่เขาเป็นผู้ชายฮะแต่งตัวแต่งกายอะไรก็เหมือนกับผู้ชายในยุคนั้นเลยจะมีคอสเพลย์เป็นซามูไรบ้างก็แล้วแต่ว่าเด็กคนนั้นจะฝึกมานะครับ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ที่เขาอยากจะมาจ้างเด็กขายน้ำชาที่รับบทเป็นผู้ชายนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาวน้อยสาวใหญ่นั่นแหละฮะที่เขาอยากได้ผู้ชายจริงๆมาปรนเปรอ ส่วนถ้าลูกค้าคนไหนเลือกเด็กขายน้ำชาที่รับบทบาทเป็นผู้หญิงนะครับเขาก็จะได้รับเด็กชายที่แต่งหญิงฮะ ที่ก็ไม่ใช่ว่าแค่แต่งหญิงธรรมดานะคือเด็กขายน้ำชาเหล่านี้นะครับเขาจะได้รับการฝึกฝนให้เป็นผู้สาวตั้งแต่ตอนที่เขาเข้ามายังโรงน้ำชาเลยคือจะถูกส่งตัวไปแยกเลี้ยงกับเด็กชายนะครับให้ไปคลุกคลีอยู่กับเหล่าเพื่อนสาวนะจนกระทั่งคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นสาวจริงๆเพราะนอกจากการที่เขาจะได้รับการฝึกแต่งหน้าแต่งตัวให้เป็นผู้หญิงแล้วนะครับเด็กเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกรับการดัดกิริยาให้อ่อนแอนอรชรด้วยกินข้าวกินน้ำอาบน้ำกับผู้หญิงที่เขาไปอยู่ด้วยเลยแล้วก็เรียนรู้ถึงการที่จะฉี่แบบยองๆอีกด้วยครับดังนั้นนะครับพอเขามาเริ่มเดบิวต์ในโรงน้ำชาปุ๊บเนี่ยเด็กเหล่านั้นนะครับก็จะมีจิตใจที่เป็นผู้หญิงได้อย่างสมจริงเลยทีเดียวซึ่งลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการกับเด็กขายน้ำชาที่รับบทเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเหล่าชายแท้เนี่ยแหละที่บางทีก็เกิดอาการใจเกเรขึ้นบ้างนะ แต่ก็ยังเกเรแบบอยากได้ใครที่มันดูหน้าตาเป็นผู้สาวอยู่ไงหรือว่าจะเป็นลูกค้าสาวๆที่ชอบแนวชายแต่งหญิงนี่ก็มีเหมือนกันนะครับ ส่วนเด็กขายน้ำชากรุ๊ปต่อมาก็คือกรุ๊ปที่รับบทบาทเป็น Wakashu หรือว่าผู้หนุ่มนะครับที่ถ้าใครเคยฟังคลิปฮาเร็มโชกุนของแอดไปแล้วเนี่ยก็น่าจะพอจำกันได้ว่ามันคืออะไรนะแต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแอดจะขออธิบายสั้นๆให้กันแล้วกัน คือชาวญี่ปุ่นโบราณนะครับเขาจะเชื่อว่าวัยรุ่นชายเนี่ยย้ำว่าชายนะเพราะว่าชาวญี่ปุ่นโบราณจะแบ่งอายุของผู้หญิงเป็น2ขั้นแต่กับผู้ชายเป็น3แทนนะคือผู้หญิงเนี่ยจะเป็นเด็กหญิงแล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่เลยแต่ถ้าเป็นเด็กชายนะครับเขาก็จะโตไปเป็น Wakashu หรือผู้หนุ่มก่อนที่จะเข้าไปสู่ผู้ใหญ่แล้วไอ้ช่วงที่เขาเป็น Wakashu นี้เนี่ยมันก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งฮะคือน้องหนูชายเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถเรียนรู้การกินตับได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงโดยที่จะไม่มีใครว่าว่ามันผิดปกติเลย ดังนั้นเองนะครับมันก็เลยมีเหล่าชายจำนวนมากฮะที่รู้สึกกระหายแล้วก็อยากจะลิ้มลองอะไรใหม่ๆเข้ามาหาพวก Wakashu พวกนี้หลังจากนั้นก็โอโบจะมากันเลยสาววายเช็ดน้ำลายนิดนึง ซึ่งการสังเกตว่าผู้ชายคนไหนเขาเป็น Wakashu นะครับเราก็จะสามารถสังเกตได้ง่ายๆจากผมบนหัวเขาฮะที่ว่าเขาจะทำหางม้าข้างหน้านะแต่ว่าจะมัดหางม้าตลบกลับไปข้างหลังซึ่งว่ากันว่าไอ้ผมหน้าม้าเนี่ยแหละครับที่มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกกระหายฮะเหมือนกับเวลาที่คนเห็นร่องดอกบัวคู่เลยนะครับโดยลูกค้าส่วนใหญ่ที่จะมาเลือกใช้บริการของ Wakashu นะครับก็จะมีทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเนี่ยแหละซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายมากกว่านะที่ก็ใจเกเรถึงขั้นสุดครับอยากได้คนมาบริการที่หน้าตาเป็นผู้หนุ่มจริงๆเลยโดยหลังจากที่ลูกค้าส่วนใหญ่เหล่านี้ได้รับการ entertain ร้องไล่ลำอะไรจนถึงขั้นหิวน้ำอย่างสุดนะครับโรงน้ำชาเนี่ยก็จะมีห้องเอาไว้ให้บริการได้เข้าไปดื่มน้ำกันแก้กระหายแบบจริงๆเป็น finale กันเหมือนกับอาณาจักรของท่านเทพโพไซดอนที่มาเปิดอยู่แถวๆสยามแลนด์เนี่ยแหละที่พอเข้าไปถึงในห้องส่วนใหญ่นะครับเด็กขายน้ำเนี่ยก็จะทำหน้าที่ตามบทบาทของเขาครับก็คือแกะกิโมโนออกแล้วก็เสิร์ฟน้ำชาให้กันตามบทบาทที่ได้ถูกเลือกมานะครับโดยเด็กเสิร์ฟน้ำชาที่รับบทเป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่เป็นกาน้ำชารินน้ำใส่กันไปครับส่วนเด็กเสิร์ฟน้ำชาที่รับบทเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นถ้วยน้ำชารับน้ำชาของแขกมาครับแต่ถ้าหากมาสู่ Wakashu เนี่ยแล้วก็มันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดหน่อย คือกฎของ Wakashu ถ้าหากอยู่ข้างนอกโรงน้ำชานะครับเขาก็จะดูที่อายุฮะว่าใครที่มีอายุมากกว่าก็จะเป็นกาน้ำชาส่วนใครที่มีอายุน้อยกว่าก็จะเป็นถ้วยน้ำชาแต่ถ้าหากว่าเข้ามาอยู่ในโรงน้ำชาแล้วนะครับไม่ว่าจะอายุมากหรืออายุน้อยกว่าครับ Wakashu คนนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นแค่ถ้วยน้ำชาเท่านั้นเอง เว้นเสียแต่ว่าลูกค้าที่มารับบริการนะครับเขาจะเป็นผู้หญิงฮะเพราะผู้หญิงคงไม่อยากจะมาเป็นกาน้ำชาหรอกใช่ไหมที่ก็รวมไปถึงเด็กเสิร์ฟน้ำชาที่รับบทเป็นผู้หญิงด้วยนะครับก็จะสามารถทำหน้าที่เป็นกาน้ำชาได้พอถึงห้อง finale นั่นเองพอจะเข้าใจตรงกันนะ ซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายอย่าเพิ่งวาดฝันหวานไปว่ามันจะเป็นพระเอกพระนางเหมือนในนิยายวายโดจินแฟนฟิกอะไรกันแบบนี้นะเพราะว่าจากบันทึกนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่เขาเข้ามาบริการที่นี่เนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบหนุ่มหน้างามในการ์ตูนอะไรแบบนี้หรอกแต่จะมีหลากหลายแบบมากเลยครับแบบทั้งแบบสมุไรฟันเกอะเกอะเคอะเคอะไม่ได้แปรงฟันมาปากเหม็นเหม็นหนวดเคราเต็มหรือไม่ได้อาบน้ำมา3วันก็ยังมีเลยนอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีพวกอารมณ์ร้อนโหดร้ายซาดิสตบตีเด็กขายน้ำชาอีกซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยต่างอะไรกับโลกปัจจุบันมากเท่าไหร่เลยนะในธุรกิจเรื่องแบบนี้เนี่ย และปัญหามันก็มีอยู่อย่างหนึ่งครับคือมันจะมีเด็กขายน้ำชาบางส่วนเนี่ยที่เขาเข้ามาทำงานในโรงน้ำชาตั้งแต่อายุน้อยๆอย่างที่แอดบอกใช่ไหมว่า7ขวบมันยังมีเลยซึ่งเด็กเหล่านี้นะครับเขาจะมีอุโมงค์รถไฟที่ยังไม่กว้างพอฮะที่จะไม่ทำให้รถไฟสายไหมเนี่ยสามารถแล่นผ่านเข้าไปได้ดังนั้นความยากลำบากของเด็กพวกนี้นะครับก็คือเขาต้องพยายามขุดอุโมงค์เข้าไปให้มันขยายกว้างขึ้นโดยการใช้แท่งหรรษานานาฮะขุดเข้าไปที่ก็จะมีตั้งแต่คิวริคือแตงกวาหรือว่านัตสึที่แปลว่ามะเขือม่วงนั่นเองขุดเข้าไปฮะขุดเช้าขุดเย็นวันละ7รอบ จนกระทั่งอุโมงค์นะครับมันสามารถเปิดทำการให้รถไฟแล่นผ่านเข้าไปได้ครับซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะว่าทำไมมันมีโรคริดสีดวงกันเกิดขึ้นฮิตในยุคนั้นมากแต่เชื่อหรือไม่ครับว่านอกจากโรคริสซี่แล้วเนี่ยโรคยอดฮิตของเด็กขายน้ำชาในยุคนั้นนะครับก็คือโรคหนองในโรคซิฟิลิสที่ว่ากันว่าพอพ่อครัวของโรงชาคนไหนจะออกไปซื้อมะเขือม่วงมะเขือเผามาทำอาหารนะครับไอเด็กขายน้ำชาในโรงเนี่ยก็จะขอฝากให้พ่อครัวเหล่านี้ไปซื้อยาแก้ริสซี่แล้วก็ยาแก้โรคขั้นต้นดังกล่าวมาด้วยนอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีใบสั่งบางใบฮะที่เขาได้สั่งถึงน้ำมันหล่อลื่นแล้วก็ของเล่นต่างๆที่แอดก็ไม่สามารถอธิบายได้นะครับว่ามันคืออะไรแต่เอาเป็นว่าถ้าใครเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นในร้านของเล่นมุมลับๆของเขานะครับก็น่าจะรู้นะว่ามันหมายถึงของเล่นอะไร ของเล่นเด็กฮะของเล่นเด็กเรื่องในญี่ปุ่นแบบนี้นี่มันมีมาตั้งแต่สมัยเอโดะโบราณแล้วเนอะ และทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องลูกค้ากลุ่มหลักๆที่เขาได้ทำเงินให้มหาศาลกับโรงชาเหล่านี้เลยดีกว่าซึ่งว่ากันว่าเวลามีคณะของลูกค้าพวกนี้เดินทางมาประชุมที่เมืองนี้ทีไรนะครับมันก็จะทำให้ค่าตัวของเด็กขายน้ำชานี้เนี่ยพุ่งขึ้นสูงอย่างเหลือเชื่อเลยราวกับราคาหมูบ้านเราในตอนที่ขาดตลาดนะครับซึ่งคนกลุ่มดังกล่าวที่แอดได้พูดถึงก็คือเหล่าสมณะสงฆ์นั่นเองที่ถ้าใครเคยฟังคลิปเรื่องต้องห้ามญี่ปุ่นที่น้อยคนรู้กับวายไดอะรี่เก่าๆแอดนะครับก็น่าจะรู้นะว่าพระญี่ปุ่นสมัยก่อนเนี่ยเขาห้ามแตะสีกาฮะมันจะอาบัติพระก็เลยหันไปสะกิดสามเณรน้อยอีคิวซังแทนที่พอร้องอีปุ๊บนะครับพวกเขาก็ได้บรรลุธรรมกันเลยนอกจากนั้นเองก็ยังมีพวกเหล่าสมุไรฮะที่ชอบเลี้ยงเด็กต้อยเอาไว้เล่นเกมในสนามรบกันอยู่ยามที่คิดถึงผู้เมียกันด้วย ที่ว่ากันว่าคนสองกลุ่มนี้นะครับก็คือกลุ่มลูกค้าหลักเลยนี่แหละที่นำเงินมาให้เปกับโรงน้ำชาได้หลายแหล่เลยทำให้มันเกิดเรื่องต่อมาขึ้นครับนั่นก็คือการปลดทาสนั่นเองคือถ้าหากว่ามีลูกค้าคนไหนที่รวยๆหน่อยนะครับถูกใจกับเด็กขายน้ำชาสักคนเข้าเนี่ยและอยากจะซื้อเด็กขายน้ำชาคนนั้นกลับไปดูแลที่บ้านนะครับลูกค้านี่เนี่ยก็จะสามารถไปติดต่อกับเจ้าของโรงชาฮะแล้วก็ทำการจ่ายตังค์เพื่อลบล้างสัญญาหนี้ที่พ่อแม่แล้วก็ญาติๆคนนี้ได้เอาเด็กคนนี้มาขายไว้ตั้งแต่แรกได้ หลังจากนั้นนะครับก็จะพาเด็กเหล่านี้กลับบ้านไป หรือว่าจะไปปล่อยให้เป็นอิสระก็แล้วแต่ตามบุญตามกรรมของลูกค้าเขานะครับ หรือถ้าเด็กบางคนโชคดีหน่อยไปเจอกับพวกโชกุนอะไรแบบนี้นะครับ เด็กเหล่านั้นเนี่ยอาจจะถูกนำไปเลี้ยงในปราสาทเลยฮะ เอ๊ะ หรือจะเรียกว่าเลี้ยงในฮาเร็มดี เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้นะครับ ก็สามารถไปฟังได้ที่คลิปเลี้ยงเด็กในวังไว้ตำๆบดๆที่แอดได้แปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของซามูไรญี่ปุ่นที่เขาเลี้ยงเด็กต้อยเอาไว้ไปทำอะไรนั่นแหละ หรือว่าพระของญี่ปุ่นก็ตาม แล้วก็สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกันนะครับ สำหรับใครที่มีแฟนอาร์ตนะครับ ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อ บ๊ายบาย